สวัสดีค่ะ ช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ นะคะ วันนี้พรจะ เป็นการ stream ครั้งแรกนะคะเพิ่งทำได้ก็ไม่เคยทำลองมา stream ดู ก็เดี๋ยวจะมีมาเล่าเรื่อง smicare นิดนึงนะคะ เพราะว่า พรจะไม่ได้ลงคลิป smicare แบบเล่าอธิบายเรื่องราวความรู้สึกหรือว่า ความเป็นมาเป็นไปอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าพรจะมาเล่าว่า เดือนมีนาเนี่ยค่ะพรจะใส่ smicare ครบกำหนด ก็ถ้าใครที่ยังไม่ซื้อหรือว่าใครที่ลังเลนะคะ อยากให้รอเดือนมีนาพรจะมาทำคลิปปิด คลิปปิดเนี่ยคือประมาณว่าครบการใส่ smicare A3 3 เดือนนะคะ ตอนนี้คือฟันปัจจุบันก็ไม่เจ็บแล้ว แต่ว่า ไม่ได้อยาก แค่มาแจ้ง ไม่ได้อยากจะมาแบบว่าชักชวนอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่า คนที่สนใจและยังไม่ซื้อ อย่าเพิ่งซื้อนะ เพราะว่า หลายคนใต้คอมเมนต์นะคะ คนเขาจะบอกว่าการใส่ smicare เหมาะกับคนที่ยังไม่เคยจัดฟันเลย แต่ทางเพจเขาเคลมมาว่า smicare อาจจะเป็นรีเทนเนอร์ได้ แต่ พอไม่รู้ว่าถ้าผ่าน A3 ไปแล้วฟัน จะ ขยับไหม แต่เพราะว่ามันขยับแน่นอน เพราะว่าขนาดคนจัดฟัน เด็กจัดใช่ไหม แล้วใส่รีเทนเนอร์ไม่ครบ เขายังเคลื่อนเลยสำหรับ smicare แล้ว ทำไมยังจะไม่เคลื่อนใช่ไหม อันนี้คือการสันนิษฐานและการคาดเดานะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงไหมสำหรับคนที่บอกว่าใส่ไปสักพักแล้วอย่าเพิ่งใส่เลย ก็ สำหรับคนที่เริ่มใส่แล้วนะคะ ก็อยากให้ใส่ไปเรื่อยๆ ก็ อยากให้ได้ผลก็คือคุณจะต้องใส่อย่างน้อยวันละ10ชั่วโมง ไม่ใช่ว่า1เดือน คุณใส่มา1เดือนก็จริง แต่ว่าวันหนึ่งคุณใส่เท่าไหร่ ต้องดูด้วยว่าปริมาณชั่วโมงกับจำนวนวันที่ มัน balance กันไหม ถ้า1วัน1ชั่วโมง30วันก็30ชั่วโมง มันก็ไม่ใช่อยู่ดี สิ่งที่คุณจะทำและได้ผลชัดเจนก็คือคุณจะต้องใส่ อย่างน้อย10ชั่วโมงต่อ1วันนะคะสำหรับเรื่อง smicare ก็ ก็สักมีนาค่อยมาดูคลิป smicare นะคะ ส่วน ช่วงก่อนที่จะถึงมีนานี้พรก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็น เนื้อหาจะไม่ได้ต่อเนื่องกันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าพรก็แบบแต่ละวันในชีวิตก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเรื่องเดียวเนาะ มีอะไรที่อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำพรก็จะเอามาอัพลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไลฟ์ครั้งแรก stream ครั้งแรกก็เขินๆ มีคนชมด้วยหนึ่งท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ